จีนเนี่ยมีบริษัทหนึ่งเขาเป็นบริษัท
ทำอะไร
Cloud Computing ในกุ้ยโจวเขาใช้ข้อมูลหรือว่า Big Data เนี่ยนะคะมาติดตามปัจจัยที่มีความเสี่ยงส่งสัญญาณเตือนทันทีเรื่องของน้ำท่วมถ้าหากมีน้ำปริมาณน้ำมากยิ่งขึ้นเออกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่มีหน้าที่ต้องพัฒนาเพื่อระบบพวกนี้
ไม่รู้ไม่รู้มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือเปล่ามี
เออมีไหม อ่า
ผมได้ยินว่ามีการลงทุนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในประเทศไทยแต่ไปอยู่ที่ไหนเอาไปใช้เพื่อการใดไม่ทราบได้
ค่ะ แจ้งเตือนประชาชนในเรื่องของน้ำท่วมพี่โอ
อ่ะ
แจ้งเตือนประชาชนเรื่องของน้ำท่วม
ผ่านทางมือถือไอ้นี่ก็กรมกรมอุตุก็พยากรณ์อยู่แล้วนี่
ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ อ้าวแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีมากกว่านั้นฟางจะพาไปดูว่าในประเทศจีนเนี่ยเขาทำยังไงเขาจัดการกันอย่างไร
อืม อ่ะไหนดูซิ
กับเรื่องของ Big Data ไปดูกันที่จีนก่อนนะคะที่จีนพี่โออันนี้พยายามหาภาพแล้วนะต้องสารภาพจริงๆว่าหาไม่ได้หายากมาก
เออ
อันนี้ก็เป็นภาพเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็มีในต่างประเทศที่เขาใช้เรื่องของ Big Data
ครับ เออ
มาคำนวณเรื่องของน้ำท่วมเขามีบริษัทหนึ่งจีนเนี่ยเขาเป็นบริษัท
ก็เอามาทำอะไร
Cloud Computing ในกุ้ยโจวพี่โอ
อ่า
เขาใช้ข้อมูลหรือว่า Big Data เนี่ยนะคะมาติดตามปัจจัยที่มีความเสี่ยง ส่งสัญญาณเตือนทันที
อืม
ในเรื่องของน้ำท่วมถ้าหากมีน้ำปริมาณน้ำมากยิ่งขึ้น
อืม
วิธีการก็คือว่าเขาทำนายสถานการณ์เนี่ยเขาเอาตัวเซ็นเซอร์เนี่ยค่ะพี่โอไปติดในสถานีวัดน้ำในพื้นที่เสี่ยงจริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่
อืม อืม
บ้านเราก็มี ไปติดเซ็นเซอร์ในที่เป็นทางน้ำผ่าน
อืม
วัดปริมาณน้ำวัดปริมาณน้ำไหลผ่านวัดอุณหภูมิของน้ำ
อืม
วัดปริมาณน้ำฝน
อืม
การระเหยของน้ำทุกอย่างเนี่ยเอามาวิเคราะห์ประมวลผลเขาบอกว่าประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลของข้อมูลที่ได้เนี่ยนะคะจะมีความแม่นยำมากขึ้นก็ต่อเมื่อข้อมูลมันมีจำนวนมากๆซึ่งมันก็หมายถึงเรื่องของการลงทุนที่จะมากตามไปด้วย
อืม ครับ
ทีนี้ถ้าหากมองในอนาคตเราจะรู้แล้ววันนี้เนี่ยเราขนาดท่านนายกพูดว่าเราเข้ามาลูกเดียวใช่ไหมเตี้ยนหมู่เนี่ย ยังจะมีตามมาอีกพี่โอ
อ่า อ่า
นั่นหมายความว่าสภาพอากาศโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนว่าเราต้องรับมืออีกหน่อยมันจะกลายเป็นเรื่องปกติ
ครับ อืม
ปรากฏว่าจีนเนี่ยเขาใช้ตัวนี้เป็นตัววัดพี่โอเขาชื่อบริษัทเขานะเออเขาชื่อ East เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวฉันหาก่อน
แล้วมันวัดยังไง
คือตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันไปอยู่ในน้ำไงพี่โอ
อ๋ออ่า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 
เออเดี๋ยวให้ให้ทางให้ทางทีมงานเอาให้ดูเพราะว่าในต่างประเทศก็มีในยุโรปเขาก็มีทำ
ครับ
นะคะคือวิธีการที่เขาวัดน้ำเนี่ยเขาจะเป็นตัวเซ็นเซอร์แล้วเขาก็จะวัดความขึ้นลงของน้ำ
อืม วัดขึ้นลงของน้ำอ่าอ่าอ่า
เออ มีบริษัท แอล บี ของ ยู เค เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยคือพยายามให้ทีมงานหาภาพมาให้ดูคือทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยกำลังจะบอกว่ามันต้องเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้โดยเฉพาะเราควรจะมีซุปเปอร์คอมพิวเตอร์เปล่าพี่โอ
อ่า อ่า มี
เรามีไหมประเทศเรามีซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ไหม
มี มี
ใช้ทำอะไรถาม
อ่าใช้ขุดหาเหมืองบิตคอยครับ
ไม่ได้
เราลงทุนซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ใหญ่มาก เขาเรียกเป็นบลูซูเปอร์คอมพิวเตอร์
หรอเราต้องมาใช้อย่างอื่นน่ะ
เอาแล้วแล้วปรากฏว่าไปลงทุน
ค่ะ
ขุดเหมือง ใหญ่ถูกตำรวจจับไปแถวแถวพุทธมณฑล
อืม ไม่แต่ฟังหมายถึงว่าในประเทศที่แบบว่ามีลงทุนจริงจังเลยอ่ะเออกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมที่มีหน้าที่ต้องพัฒนาเพื่อระบบพวกเนี้ย
ไม่รู้ไม่รู้มีซูเปอร์คอมพิวเตอร์หรือเปล่ามี
เออมีไหม อ่า
ผมได้ยินว่ามีการลงทุนซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในประเทศไทยแต่ไปอยู่ที่ไหนเอาไปใช้เพื่อการใดไม่ทราบได้
ค่ะ อืมเนี่ยพี่โอคือคือที่หามาเนี่ยคือตัวเซ็นเซอร์เหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาพัฒนาเนี่ยพี่โอคือต้นทุนพวกเซ็นเซอร์พวกนี้สมัยก่อนมันแพงแต่ปัจจุบันเนี่ยมันจะถูกลง
อืม ครับ อืมอืม ครับ
ขณะเดียวกันเขาไปพัฒนาด้านซอฟต์แวร์
เออ
เออจีนเนี่ยนะคะเขาพัฒนาเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยเขาพัฒนายังไงคือเขาพัฒนาบอกว่าไอ้เรื่องของการเตือนการเก็บข้อมูลเนี่ยนะคะ มีปริมาณน้ำมวลน้ำใช่ไหมคะ
อ๋อเออเออ
แล้วก็เขาก็จะเอาข้อมูลเนี่ยมาประมวลผลทางด้านเทคนิคปรากฏว่ามันสามารถเตือนล่วงหน้าล่าสุดเนี่ยได้ก่อนถึงสี่ชั่วโมง
มาประมวลผล อืม อ๋อ
การเตือนล่วงหน้าก่อนได้มากเท่าไหร่เนี่ยเท่ากับว่าเป็นการลดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจได้มากเท่านั้น ใช่ไหมคะ
เออเออ
แล้วทางบริษัทเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสที่จะลดความเสียหายทางเศรษฐกิจได้ถึงร้อยละเก้าสิบ
เออ
เออร้อยละเก้าสิบพี่โอปรากฏว่าทางจีนเนี่ยนะคะเขาใช้
เออ
Big Data เรื่องนี้มีความคิดริเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ แปด ปีที่แล้ว
อ่า
พัฒนาเองนะพี่โอ ใช้จริงเนี่ยใน สี่ ปีต่อมาก็คือใช้ในปี สองพันสิบแปด และออกเวอร์ชั่นที่สอง
อืม
ในปี สองพันสิบเก้า
อืม
อยู่ในกุ้ยโจวก็จริงประสบปรากฏว่าประสบความสำเร็จเขาก็เลยใช้ไปในพื้นที่มณฑลอื่นๆและล่าสุดในเดือนมิถุนายนปีนี้
อืม
น้ำท่วมจีนเนี่ยบ่อยนะพี่โอปรากฏว่าสามารถเตือนล่วงหน้าได้ถึงสิบชั่วโมง
อืม โอ้โห สู้ของเรายังให้ชาวบ้านไปบอกกำนันผู้ใหญ่บ้าน
สิบชั่วโมง
แล้วให้ตีให้ตีเลาะ
นี่ไง นี่ไงนี่กำลังจะบอกว่า
ตีเลาะเพื่อบอกชาวบ้านว่าน้ำมาแล้ว
กำลังจะบอกว่าเราอะมีอินเทอร์เน็ตที่ดีและถ้าถูกนำมาใช้บูรณาการอย่างจริงจังเนี่ยมันจะเห็นผลเป็นรูปธรรมได้ แค่นั้นนะที่วันนี้อยากจะชี้
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ของเราแม่น้ำยม ที่สุโขทัยอ่ะ
อ่า
แม่น้ำยม
ค่ะ
ปิงวังยมน่าน
ค่ะ
แม่น้ำยมยังไม่เต็มเลยครับ แต่ สุโขทัยระทมแล้วครับ
คือมันแปลกนะพี่โอแปลกนะบ้านเราเนี่ย
อ่า เพราะน้ำลุ่มน้ำสาขาไม่ไหลลงไหลลงแม่น้ำยมไม่ได้
ไปติดไปติดอยู่ที่ลำน้ำสาขาแทนที่จะไหลลงกระแสน้ำหลัก
<laughs> เออ เห็นไหม แทนที่จะไหลลงไอ้สายน้ำหลัก
ใช่
เลยท่วม
อืม
สุสุโขทัยเลยละกรรม
อืม อ่ะนี่เป็นภาพที่อยากจะฉายให้คุณผู้ชมเห็นถึงแม้ว่า
ครับ
เราจะมีอินเทอร์เน็ตที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยนะคะแต่ถ้าหากไม่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในเรื่องของความเดือดร้อนของประชาชนการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยก็เท่ากับว่าเราก็จะใช้อินเทอร์เน็ตเหมือนที่เมื่อสักครู่เนี่ยที่ฉายให้คุณผู้ชมดู
คือเราเป็นผู้ใช้สุทธิ
เล่นโซเชียลมีเดียใช่
เราเป็นผู้ใช้สุทธิแต่เรา กำลังหากรรมวิธีว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มจากการใช้สุทธินั้นอย่างไร
ค่ะ
ให้มีประสิทธิภาพอ่า
ใช่ อืมอ่านี่เป็นภาพที่ฉายให้คุณผู้ชมเห็นวันนี้นะคะ